โรงเรียนสระพระขมาดไพรจัดกิจกรรมอนุรักษ์มวยไทยให้กับเยาวชน เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย และส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนได้ออกกำลังกายค่ะ ที่โรงเรียนสระพระขมาดไพร อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา นายธนานนท์ชูชื่น นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลสระพระ เป็นประธานพิธีเปิดงาน กิจกรรมอนุรักษ์มวยไทยเพื่อเพิ่มพูนทุนทางสังคมด้านวัฒนธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนได้ออกกำลังกาย และนำไปประยุกต์ใช้เป็นศิลปะป้องกันตัว และปลูกฝังทัศนคติค่านิยมให้แก่นักเรียน สามารถพัฒนาให้เป็นกีฬาของประเทศต่อไปในอนาคตภายในงานจัดให้มีกิจกรรมต่างๆ อาทิ พิธีไหว้ครูมวยไทย การไหว้ครูร่ายรำมวยไทย ทักษะแม่ไม้มวยไทย และคีตะมวยไทย โดยมีเยาวชนให้ความสนใจศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย จากปรมาจารย์ครูมวยไทยระดับชาติ นายสุพันธ์ ชะใบรำ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ